กระแต อาร์สยามเลี้ยงครอบครัวด้วยกระสอบทราย ลาสังเวียนมวยมาจับไมค์พลิกรวย ถ้าไม่เคยรู้ประวัติความเป็นมาของกระแต สาวสวยหุ่นบางที่อยู่ตรงหน้าว่าเคยมีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยไทยหญิงแห่งประเทศไทย รุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม ก่อนจะมาเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง รุ่นบุกเบิกในสังกัดค่ายเพลงอาร์สยาม และนักแสดงช่องแปดก็คงจะนึกประหลาดใจกับเรื่องราวของเธอกระแต อาร์สยามราชินีแดนคนล่าสุดของเมืองไทยคนนี้ มีวิถีชีวิตความเป็นนักสู้เต็มตัว ด้วยแรงผลักดันที่สำคัญ จนทำให้เธอประสบความสำเร็จ ซึ่งเปรียบเสมือน Core Value คือ Passionate ที่ชาว อาร์ เอส Group ยึดถือปฏิบัติเป็นค่านิยมองค์กรมาตลอดเช่นกัน กระแตมีผลงานด้านการร้องเพลง โดยมีผลงานชุดแรกที่ร่วมกับเพื่อนของเธอ ซึ่งใช้ชื่อกลุ่มว่าลูกทุ่งโฟร์ทีน โดยค่ายอาร์สยามซึ่งอยู่ในเครือของบริษัท อาร์ เอส Promotion จำกัดมหาชน ด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่ายิ้มแล้วรวย ซึ่งเพลงที่ทำให้ผู้คนรู้จักเธอคือ ไม่ได้ตั้งใจดำ สองปีต่อมาเธอได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกโดยใช้ชื่อว่าเปิดใจสาวแต่ ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลนักร้องหน้าใหม่ยอดนิยมหลายรายการ จากนั้นเมื่อเธอมีอัลบั้มชุดที่สอง ซึ่งมีชื่อว่าของขวัญจากสาวแต่ ซึ่งมีพัฒนาการการร้องเพลงและเต้นมากขึ้น ส่งผลให้เธอได้รับเลือกเป็นศิลปินทูตกีฬาประเภทมวยสากล จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และผลงานเดี่ยวชุดต่อมาคือ สาวกาดแรง ซึ่งเพลงโปรโมทแรกของอัลบั้มชุดนี้ ซึ่งมีชื่อว่าจ้างมันเตอะ ได้รับความนิยมอย่างสูง จนกลายเป็นเพลงที่อยู่ในอันดับต้นของรายการวิทยุทั่วประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ